สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ แฟรงค์นั่นเองครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวไอ้เลโก้เลยนะ ดูอ่านชื่อนะครับ ที่มันโฆษณาครับผม มันเป็นตัวออกใหม่หรือเปล่านะไม่รู้แน่นอนครับ ดูข้างกล่องครับ เห็นไหมนะครับ อันนี้คือวิธีประกอบครับผม ให้เห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับผมวิธีประกอบแบบ ก็ราคาก็ดูเอานะครับ39 บาทนั่นเองครับผม มันก็ไม่มีอะไรมากครับด้านบน นะนี่เห็นไหมแม่บ่เห็นไหมบ่ เนี่ยแบบเห็นไหมครับ นะครับ ชื่อตัวนี้ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ซูมเข้าอีกครับค่ะน่าจะรู้ชื่อครับดูตัวหน้าตา ลักษณะหน้าตาผม ก็ ผมก็จะให้ดูตัวแล้วครับ นี่ครับผม ตัวที่หนึ่งครับ อันนี้ก็คือ ตัวเอกของเรานั่นเองครับผม หน้ามันก็เหมือนในนั้นเลยครับ ท่าลูกไก่ครับโลลูกไก่ครับเห็นไหมครับเอ้ยมันซูมไม่ชัดว่ะ เห็นไหมครับ โลลูกไก่ครับดูข้างล่างกล่องครับ ฉีกทำไมนะแม่แสบตา โอ้ย นะครับนี่โลกไก่ครับโลกไก่ครับ chicken ครับ chicken ผมก็ซื้อมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม นะครับ มาดูส่วนของตัวยานกันบ้างครับ ตัวยานนี้สามารถหมุนได้ครับนี่ครับผม เห็นไหมครับ ผมจะ ลองหมุนนะครับมันหมุนได้ครับ ลูกเล่นมันก็แบบรู้สึกว่าพระเอกขี่ยานมาอะไรอย่างนี้ครับ พระเอกขี่ยานมาปุ๊บแล้วยานพังครับมันไม่มีอาวุธครับเราก็ต้องซ่อมครับ อย่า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  คนอย่างนายมันไม่มีการ ชนะใครง่ายหรอกเห็นไหมข้าหมุนได้เห็นไหมโอ้เชะ เชะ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  อ้ายนี่คนอย่างข้ามันไม่ตายง่ายหรอกนะ เห็นหรือเปล่าไอ้พวกสารเลวมานี่มานี่มานี่ แฮม ตายแน่เลยค่ะ ปัง นะครับ วันนี้สำหรับใครที่ชอบคลิป NONZZ แฟงครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แฟรงค์ด้วยนะครับหนุนน้องแฟรงค์นั่นเองครับผม สำหรับวันนี้ ผมกับแฟรงค์ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายเฮียเสียงหล่อนะมึงสัตว์